สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 17 ธันวาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีกโปลิศเทโรพ่ายสุโขทัย FC 2-3 การท่าเรือ FC เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 4-1 และตราด FC พ่ายกับด้านทรูแบงคอกยูไนเต็ด 1-2 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 แพร่ยูไนเต็ดเสมอเชียงใหม่ยูไนเต็ด 1-1 พัทยายูไนเต็ดเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC 3-0 เชียงใหม่ FC เสมอจันทบุรี FC 0-0 และกระบี่ FC พ่ายกับด้านสมุทรปราการซิตี้ไป 0-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แบรนท์ฟอร์ดพ่ายกับด้านแอสตันวิลล่าไป 1-2 อาร์เซนอลเอาชนะไบรตัน 2-0 เวสต์แฮมเอาชนะวูฟแฮมตันไป 3-0 และลิเวอร์พูลเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-0 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน อัลเมเรียเสมอมายอร์กา 0-0 เรอัลโซซิดัดเสมอเรอัลเบติส 0-0 ลาพามัสเสมอกาดิซไป 1-1 และเรอัลมาดริดเอาชนะบิยาเรอัลไป 4-1 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอซีมิลานเอาชนะมอนซ่า 3-0 ฟิออเรนติน่าเอาชนะเวโรนาไป 1-0 อูดิเนเซ่เสมอซัสโซโอโลไป 2-2 โบโลญญาเอาชนะโรม่า 2-0 และลาซิโอพ่ายกับด้านอินเตอร์มิลานไป 0-2 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไฟบวร์กเอาชนะโคโลน 2-0 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 3-0 และบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะสตุตการ์ดไป 3-0 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส น็องต์พ่ายกับด้านแบสไป 0-2 ตูลูสเสมอแรนไป 0-0 ลอริยองพ่ายกับด้านสตาร์บูกไป 1-2 เม็ตซ์พ่ายกับด้านมงปริเย่ไป 0-1 โอลิมปิกมาร์เซย์เอาชนะเกมโนโมฟูดไป 2-1 และลิวเสมอกับด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 1-1 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อัลเมเร่ซิตี้เอาชนะวินเทจไป 5-0 สปาร์ตา รอตเทอร์ดัมนะครับเสมอทเวนเต้ไป 2-2 เฮลิเคิลพ่ายกับด้านเฟยนูร์ดไป 0-4 อาแจกอัมสเตอร์ดัมเสมอ PEC สโวไป 2-2 และเอแซดอักมาพ่ายกับด้าน PSV ไอเฟนไป 0-4 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอสโต๊กซิตี้ไป 1-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อันกอร์กอนเอาชนะเอบาไป 1-0 เลบันเต้เอาชนะโอเอสกาไป 2-1 อามาโรเมตาเสมอกับหน้าเรอัลซาราโกซา 1-1 และลาซิ่งฟอร์โรสเอาชนะเตเลนิเฟ่ไป 3-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันซังเปาลีเสมอเวลเฮนไป1-1 ไอทักบาวชวายเอาชนะไกเซอร์ซาลเทิร์น2-1 และคาสคูเอาชนะเอเวอร์แบกไป3-2 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลี ลาสโก้พ่ายกับด้านเตนาน่าไป2-3 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ